สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel กันอีกครั้งนะครับ และก็อยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาจัดกีฬาสีกันอีกแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับ ก็ดูการแข่งกีฬากันแบบสบายๆกันนะครับ และสำหรับคลิปตามหาอัญมณีนะครับ EP 2 เป็นไงกันบ้างครับ ดูแล้วชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะสำหรับ EP 3 นะครับก็ต้องรอกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าการทำเป็นหนังเนี่ยจะใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้างนานนิดนึงนะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับการแข่งกีฬาสีนะครับ การเลือกตัวนะครับ ก็มีตัวให้เลือกถึง 29 ตัวตามนี้เลยนะครับมีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราแบ่งเป็น4สีเหมือนเดิมนะครับ เป็นแดงฟ้าเขียวเหลืองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละสีจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาจับฉลากให้สีแดงกันก่อนเลยดีกว่าครับผม สีแดงตัวแรกจะได้ตัวอะไรนะครับ มาดูกันครับ เบอร์ 16 ครับ เบอร์ 16 ตัวอะไรเอ่ย สีแดงได้แองเจิล สีแดงได้แองเจิลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจับฉลากให้สีฟ้ากันบ้างนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไร เบอร์ 18 ครับ เบอร์ 18 The Lamb นะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาจับฉลากให้สีเขียวกันบ้างนะครับ โอ้เบอร์ 19 ครับไล่ๆกันเลยนะครับ เบอร์ 19 นะครับ ได้ Day 17 ครับผมนะครับ คราวนี้เป็นสีเหลืองบ้างนะครับ สีเหลืองจะได้ตัวอะไรนะครับ ไปดูกันเลย อ้าวเบอร์ 16 นะครับแองเจิลเหมือนกันนะครับผมเอาละครับ และการแข่งขันในรอบแรกนะครับ ก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับอ้าวถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ อย่ารอช้าครับ เริ่มกันเลย ไปครับตอนนี้ครับโอ้โหเหมือนแองเจิลแดงกับเหลืองจะโจมตีเข้าหากันนะครับ และส่วนทางด้าน The Lamb กับทางด้าน Day 17 ตอนนี้เหมือนจะไปจับคู่กันสู้นะครับแม่ดูท่าทางตอนนี้โอ้โห Day 17 สีเขียวจะได้เปรียบเห็นนะครับ และยังไงครับตอนนี้ทางด้านแองเจิลของแดงกับเหลืองยังคงกระทืบกันอยู่นะครับ ต้องตามลุ้นกันนะครับ ว่าสีไหนจะหายไปก่อนนะครับแล้ว Day 17 ตอนนี้ยังไงครับแม่ไปทิ่มอะไรอยู่ตรงนั้นครับเหมือนจะนะครับกรรมการต้องขยับให้นิดนึงนะครับแม่จะได้มาสู้กันนะครับแล้วตอนนี้นะครับแม่ทางด้านแองเจิลนะครับสีแดงกับเหลืองยังคงกระทืบกันอยู่นะครับอ้าวแล้วโหกลายเป็นแดงนะครับได้เป้าแล้วอยู่ดี Day 17 โอ้โห แม่ยืนอยู่เฉยๆนะครับก็ทิ่มทางด้านแองเจิลสีแดงหายไปเลยนะครับเท่ากับรอบแรกนะครับ สีเขียวได้คะแนนไป1คะแนน นะครับและสำหรับในรอบที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ว่าแต่ละสีนะครับจะจับสลากได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่สีแดงกันก่อนเลยนะครับผม เบอร์ 6 ครับเบอร์ 6 ตัวอะไรเอ่ย โอ้ Anxious Dog นะครับแม่สีแดงได้ Anxious Dog นะครับในรอบนี้นะครับเดี๋ยวของสีฟ้าบ้างนะครับ สีฟ้าตัวที่ 2 จะได้ตัวอะไรครับผม เบอร์ 25 ครับเบอร์ 25 Costume Man ต่อไปนะครับจะเป็นทีของสีเขียวนะครับ สีเขียวจะได้ตัวอะไร เบอร์ 13 ครับผมเบอร์ 13 ตัวอะไรเอ่ย 13 โอ้ Siren Head ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นของสีเหลืองกันบ้างนะครับเดี๋ยวดูว่าสีเหลืองจะได้ตัวอะไรนะครับผม เบอร์ 24 ครับ 24 ตัวอะไรเอ่ย Chicken Ghost นะครับเอานะครับและการแข่งขันในรอบที่ 2 นะครับแหมผู้เล่นแต่ละสีนะครับก็พร้อมแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าสีไหนจะได้คะแนนในรอบนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย ไปแล้วครับตอนนี้นะครับทางด้าน Siren Head ทางด้านAnxious Dog นะครับกับ Costume Man ไปจับคู่สู้กันครับแล้วตอนนี้นะครับ Chicken Ghost เหมือนจะไม่สู้กับเขาครับอ้าวแล้วนึกขึ้นได้เขาว่าต้องมาสู้นะครับแหม Siren Head ก็เข้ามาร่วมวงด้วยแล้วตอนนี้ Anxious Dog หายไปก่อนแล้วนะครับสีแดงตอนนี้นะครับเหลือสีเขียวสีเหลืองสีฟ้านะครับแหมทางด้าน Costume Man ก็แอบตบหลัง Chicken Ghost ฟรีอยู่นะครับและเหมือนยังไงครับเอ้าโอ้โห Siren Head สีเขียวนะครับจับ Chicken Ghost กินไปก่อนแล้วแล้ว Costume Man ยังขยันตีอยู่โอ้โหแล้ว Siren Head สีเขียวนะครับจับกินทีเดียว2ตัวรวดเลยนะครับแต่ทำให้รอบนี้นะครับสีเขียวได้คะแนนไปอีก1คะแนนเอานะครับมาถึงการจับฉลากในรอบที่3กันบ้างนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าแต่ละสีจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่สีแดงกันก่อนเลยสีแดงจะได้ตัวอะไร เบอร์ 27 ครับ 27เนี่ยได้เจ้านักเก็ตดำนะครับแม่หมาหัวลูกโป่งนั่นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาจับฉลากให้ทีมสีฟ้ากันบ้างนะครับ เบอร์ 13 ครับ 13 ตัวอะไรครับ ต้องดูกันนะครับเบอร์ 13 โอ้ย Siren Head มาอีกแล้วครับรอบนี้แต่ว่าเป็นของสีฟ้านะครับต่อไปนะครับเป็นคิวของทางด้านสีเขียวกันบ้างนะครับสีเขียวจะได้ตัวอะไร เบอร์ 11 ครับ 11 ตัวอะไรเอ่ย Mothman เอาละครับและรอบนี้นะครับก็จะเป็นของสีเหลืองกันบ้างนะครับสีเหลืองจะได้ตัวอะไรเอ่ย 16 อีกแล้วนะครับโอ้โหแองเจิลนี่มาบ่อยเหลือเกินนะครับแม่รอบนี้สีเหลืองได้แองเจิลอีกแล้วเอานะครับและการแข่งขันนะครับก็มาถึงในรอบที่ 3 กันแล้วนะครับแม่รอบนี้นะครับผู้เล่นทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแม่ว่าสีไหนจะได้รับชัยชนะไปนะครับแม่รอบนี้นะครับสีเขียวมาแรงอีกเช่นเคยนะครับสีอื่นช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับยังมีความหวังอยู่นะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ไปแล้วครับโอ้โหแล้วตอนนี้นะครับสีเหลืองเหมือนจะโดนลุมนะครับแบบทางด้านนักเก็ตดำนะครับกับทางด้าน Mothman นะครับรีบบินไปฉกแองเจิลก่อนเลยนะครับแบบพอรู้ว่าเก่งอ้าวแล้วอยู่ดี Siren Head สีฟ้ามาแย่งกินเจ้า Fully Grown สีแดงไปก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับเหมือนทางด้านแองเจิลจะโดนลุมหรือเปล่าฮะ Mothman แอบโจมตีทางด้านหลังและแองเจิลค่อยๆหมุนตัวมากระทืบทางด้าน Mothman นะครับส่วนทางด้าน Siren Head สีฟ้าก็เลือดหายไปเหมือนกันนะครับแม่อยู่ดีเลือดหายไปได้ไงไม่รู้นะครับไม่ได้สู้ใครเลยแล้วตอนนี้นะครับแองเจิลสีเหลืองกระทืบสีเขียวหายไปแล้วครับแล้วตอนนี้เหลือแค่เหลืองกับฟ้าครับแต่ไงครับแองเจิลกับไซเรนเฮดใครจะอยู่ใครจะไปนะครับแองเจิลเหมือนจะกระทืบอะไรอยู่นะครับกระทืบโดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วโอ้โหกลายเป็นไซเรนเฮดสีฟ้านะครับจับกินไปนะครับทำให้สีฟ้าได้คะแนนไปอีก1คะแนน นะครับมาถึงรอบที่ 4 กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจับฉลากให้สีแดงกันก่อนครับสีแดงจะได้ตัวอะไร เบอร์ 26 ครับ 26 โอ้โหสีแดงได้ Forgotten Baby นะครับในรอบนี้เอานะครับและต่อไปเป็นคิวของสีฟ้านะครับสีฟ้าจะได้ตัวอะไร เบอร์ 28 ครับ 28 เป็น Good Boy มาแวบๆนะฮะเอาละครับของสีเขียวกันบ้าง เบอร์ 10 นะครับเบอร์ 10 ตัวอะไรเอ่ย Long Horse เอานะครับรอบนี้นะครับก็จะเป็นคิวของทางด้านสีเหลืองกันบ้างนะครับสีเหลืองจะได้ตัวอะไร เบอร์ 13 ครับ 13 13 Siren Head มาอีกแล้วเอานะครับและการแข่งขันนะครับก็ดำเนินมาถึงรอบที่ 4 แล้วนะครับแหมรอบนี้นะครับผู้เล่นแต่ละคนก็พร้อมแล้วนะครับแหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสีไหนจะได้คะแนนในรอบนี้ไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ไปครับโอ้ตอนนี้จับคู่กันสู้อีกแล้วครับแหมทางด้าน Siren Head เหลืองนะครับสู้กับทางด้าน Forgotten Baby แดงแล้วหายไปอย่างรวดเร็วครับตอนนี้เหลือ Long Horse นะครับแล้วก็ทางด้านGood Boy นะครับสีฟ้านะครับตอนนี้สู้กับ Long Horse อยู่แล้วยังไงครับ Good Boy หายไปแล้วครับตอนนี้เหลือ Siren Head กับทางด้าน Long Horse นะครับแหม Long Horse นะครับโอ้โหรอบนี้มาดีครับขยันฉกอีกแล้วนะครับส่วนทางด้าน Siren Head เลือดเหมือนจะลดอย่างรวดเร็วครับโอ้โหสีเขียวมาดีแล้วครับรอบนี้ดูท่าจะยังไงครับเนี่ยโอ้โหแล้ว Long Horse ตวัดแล้วตวัดได้ไหมตวัดแล้วยังไงครับยังตวัดตอนด้าน Siren Head ไม่ได้นะครับและเหมือนกับเป็นว่า Siren Head ตอนนี้กระทืบฟรีนะครับแล้วยังไงครับโอ้โหเหมือน Long Horse จะทำอะไร Siren Head ไม่ได้แล้วตอนนี้โอ้ยังไงครับเนี่ยตอนนี้มีลุ้นแล้วครับสีเหลืองมีลุ้นครับและสีเหลืองโอ้โห Siren Head จับกิน Long Horse ไปเป็นที่เรียบร้อยสีเหลืองได้ไป1คะแนนเอานะครับและสำหรับรอบนี้นะครับจะเป็นการสู้กันแบบทีมแล้วนะครับแหมรอบนี้นะครับมีคะแนนให้ถึง5คะแนนเลยนะครับสำหรับทีมที่อยู่รอดเป็นทีมสุดท้ายนะครับสีแดงนะครับตามนี้เลยนะครับแหมวันนี้สีแดงเหมือนจะเชียร์ไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่ยังไงก็ต้องช่วยเชียร์กันหน่อยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับเกมนี้นะครับสีฟ้าก็ผู้เล่นตามนี้เลยนะครับก็ยังดูแบบกลางๆนะครับผู้เล่นก็อยู่ในระดับกลางๆมี Siren Head ตัวหนึ่งนะครับสีเขียวนี่โอ้โหสีเขียวนี่เขามาโหดจริงๆครับวันนี้สีเขียวมีทั้ง Siren Head ทั้ง Day 17ทั้ง Long Horse นะครับที่เรียกว่าเป็นตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ส่วนสีเหลืองก็ไม่เบานะครับสีเหลืองเพราะว่ามี Angel ถึง2ตัวนะครับแล้วก็มี Siren Head อีก1ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสีไหนจะอยู่รอดเป็นทีมสุดท้ายนะครับและสีนั้นจะได้ไปเลยนะครับ5คะแนนนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ไปครับโอ้โหตอนนี้นะครับแต่ละสีก็เริ่มวิ่งเข้าไปโจมตีของแต่ละฝ่ายเหมือนกันนะครับและตอนนี้นะครับ Long Horse นะครับบุกเดี่ยวเข้าไปลุยสีเหลืองที่มีถึง2ตัวนะครับอ้าวทางด้าน Chicken Ghost ก็ไปลุยอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับแม่เป็นสีเหลืองตัวเดียวที่เข้าไปลุยนะครับและยังไงครับโอ้ตอนนี้ Angel แดงกับ Angel เหลืองสู้กันอีกแล้วครับโอ้แล้วเหมือนตอนนี้นะครับสีเหลืองเหมือนจะเหลือเยอะสุดเลยนะฮะเพราะว่าเหลือ3ตัวนะครับและตอนนี้นะครับโอ้โหสีแดง Angel โดนลุม2ตัวและ Siren Head มาจับกินไปดื้อๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับมีไซเรนเฮดสีฟ้านะครับลุยกันทางด้านเดย์17สีเขียวอยู่นะครับแล้วทีมงานสีเหลืองไปแล้วครับไปกัน3คนแล้วครับพร้อมที่จะลุยกับเดย์17แล้วโอ้โหอ้าวแล้วเดย์17อยู่ที่หนีลงน้ำครับเดย์17หนีลงน้ำได้ไงครับโอ้โหแล้วยังไงครับทีมงานสีเหลืองก็ตามลงไปกระทืบที่ด้านล่างที่น้ำต่อนะครับอ้าวแล้วตอนนี้เดย์17ทำอะไรอยู่ครับแม่ไปหาปลาในน้ำอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้ทางยาหนวดจิ้มหาปลาอยู่อ้าวแล้วกลายเป็นว่าเดย์17นะครับจัดการแองเจิลสีเหลืองไปได้1ตัวด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับโอ้โหเดย์17จัดการแองเจิลอีกแล้วนะครับและตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ไซเรนเฮดสีเหลืองกับทางด้านโอ้แล้วกลายเป็นเดย์17สีเขียวนะครับแม่ ทำให้สีเขียวนะครับได้รับคะแนนในรอบนี้ไปถึง5คะแนนเลยทีเดียวแต่การแข่งขันยังไม่จบนะครับน้องๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเลือกตัวในรอบต่อไปนะครับผมอ้าวนะครับสำหรับรอบนี้นะครับพี่สมบอยแถมให้นะครับเพราะว่าเอาตัวใหม่มานี่ไม่ออกกันเลยสักตัวนะครับพี่สมบอยก็เลยไปตั้งค่าปุ่มในนี้นะครับให้มีแค่เลข1ถึงเลข5นะครับอ้าวนะครับเดี๋ยวดูนะครับแต่ละสีจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับสีแดงก่อนสีแดงได้ตัวอะไร สีแดงได้เบอร์5นะครับโอ้ได้เจ้าสกอร์ปิล่านะครับแหมเป็นเจ้าคิงคองที่มีหางเป็นแมงป่องนะครับผมเดี๋ยวมาดูสีฟ้ากันบ้างนะครับสีฟ้าได้ตัวอะไร เบอร์1ครับโอ้ยกอฟิล นะเป็นกอฟิลแมงมุมนะครับเดี๋ยวดูสีเขียวว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ เบอร์3ครับเบอร์3โอ้โห ได้เจ้ามิโนทอร์นะครับแหมปีศาจวัวถือดาบนะครับเอานะครับตานี้ของสีเหลืองแล้ว เบอร์2ครับเบอร์2ได้เนเมซิสนะครับผมนะครับและการแข่งขันในรอบนี้นะครับเป็นรอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับแหมรอบนี้นะครับเป็นตัวละครใหม่ๆกันบ้างนะครับแต่ละสีก็มีตามนี้นะครับผู้เล่นก็พร้อมกันแล้วนะครับและรอบนี้นะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้เลยนะครับรอบนี้นะครับสีไหนนะครับอยู่รอดเป็นสีสุดท้ายนะครับสีนั้นชนะไปเลยนะครับแหมคะแนนที่แข่งกันมานี่ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับมาดูกันที่รอบนี้รอบเดียวกันไปเลยนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ไปครับโอ้แล้วตอนนี้ยังไงครับเหมือนกอฟิลไปจับคู่สู้กันทางด้านมิโนทอร์ครับและทางด้านเดเวสิตนะครับก็จุดไฟเล่นนะครับส่วนทางด้านสกอร์ปิล่านะครับเหมือนจะอยู่เฉยๆนะครับโอ้โหกลายเป็นว่าสู้กัน2คนนะครับยังไงขยับเข้าไปหน่อยครับเอ้ามาสู้กันหน่อยครับแม่อยู่เฉยๆได้ไงครับเรียกให้มาสู้โอ้โหแล้วสกอร์ปิล่าสีแดงนะครับมีการใช้ท่าพ่นไฟนะครับโอ้โหยังไงครับเนเมซิสก็มีไฟเหมือนกันโอ้โหแล้วยังไงครับตอนนี้เหมือนกอฟิลจะหายไปก่อนแล้วยังไงครับโอ้โหสีเขียวเหมือนจะดูดีครับรอบนี้มาฟันแหลกเลยครับโอ้โหแล้วยังไงครับเนเมซิสครับเนเมซิสเลือดใกล้จะหมดเหมือนกันครับเจอมิโนทอร์เจอปีศาจวัวนะครับโอ้สกอร์ปิล่าไม่ยอมเหมือนกันครับสกอร์ปิล่าก็กลับมาทุบโอ้โหเป็นระเบิดพลังนะครับและยังไงครับเนเมซิสนี่ยังไม่ตายนะครับตอนนี้แปลงร่างกลายเป็นร่างไฟนะครับโอ้โหและมิโนทอร์ก็สับใหญ่ครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะสูสีนะครับยังไงครับสกอร์ปิล่าโอ้และเนเมซิสหายไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่สกอร์ปิล่าสีแดงและ มิโนทอร์สีเขียวและมิโนทอร์สีเขียวเป็นไงครับสลบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โห แหมเนเมซิสนี่ตายไปแล้วนะครับแหมนี่เป็นซากศพนะครับแหมเท่ากับว่านะครับการแข่งขันในวันนี้นะครับสีแดงได้รับชัยชนะไป แหมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปกีฬาสีในวันนี้นะครับแหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องสมบอย Channel กันด้วยนะครับแหมแล้วสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับอย่าลืมติดตามดูกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ